คือพี่ทำตาสองชั้นคุณหมอชลธิศตั้งแต่อายุ26ชั้นตานะสวยอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่มันอายุมากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันก็อาจจะมีรอยพับบ้างอะไรบ้างแล้วเราไม่ค่อยมีไขมันตรงนี้
ลึกโบ
มันโบตรงนี้
ตกลงพี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
50 ปีนี้50พอดี
ฮะ
50พอดี ตาสองชั้นที่เห็นเนี่ยคือแต่เดิมเป็นคนตาชั้นเดียวเลยแล้วก็ทำตาสองชั้นกับคุณหมอชลธิศ คือพี่ทำตาสองชั้นคุณหมอชลธิศตั้งแต่อายุ26 25ได้ถ้าจำไม่ผิดสิ่งที่ประทับใจตอนนั้นก็คือว่า
อืม
ไม่ช้ำไม่อะไรเลย ลงมาเนี่ยพี่ยังใส่คอนแทคเลนส์ได้เลยพี่ยังจำได้
ยุคนั้นมีคอนแทคเลนส์แล้วเหรอ
ยุคนั้นมีคอนแทคเลนส์แล้วโอ้โหแหมมันก็ไม่ได้เก่ามากเลยน้อง มัน <laughs> ก็ไม่ได้เก่ามากยุคนั้นก็เราใส่คอนแทคเลนส์มาจำได้แล้วเราก็ลงมาเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์เลยคือตาไม่ได้เขียวได้ช้ำมาก ทีนี้เราก็ไม่ได้ทำตาเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ไปแก้ตาเลยที่ไหนด้วยเพราะว่าจะไปทำกับคุณหมอท่านอื่นคุณหมอบอกว่าตาคุณสวยอยู่แล้ว
อืม
ชั้นตานะสวยอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่มันอายุมากขึ้นเนี่ยตรงนี้มันก็อาจจะมีรอยพับบ้างอะไรบ้างแล้วเราไม่ค่อยมีไขมันตรงนี้
ลึกโบ
มันโบตรงนี้ก็เลยดู Facebook อะค่ะมันมีรีวิวของคุณหมอขันติ ทำให้น้องมิ้นหรือน้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะจากตาที่เขาไม่ค่อยเท่ากันแล้วทำตาขึ้นมาหวานดีเท่ากันอะแล้วน้องสาวก็บอกให้มาทำคุณหมอขันติก็เลยแต่คุณหมอจริงๆแล้วคุณหมอทั้งสองท่านทำดีทั้งคู่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าprefer คุณหมอขันติมากกว่าเพราะว่าได้ยินแบบ
ได้ยินได้เห็นมา
ได้ยินได้เห็นมาอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมนายแพทย์ขันติเป็นแพทย์ประจำธีรพรคลินิกครับส่วนเรื่องคำถามระหว่างเรื่องของการกรีดสั้นแล้วก็การกรีดยาวที่แตกต่างกันยังไงนะครับก็การกรีดสั้นก็ ง่ายๆเลยก็คือแผลจะเล็กกว่าแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถกรีดสั้นได้นะครับคนที่สามารถทำการกรีดสั้นได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีหนังตาไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเป็นคนที่วัยรุ่นนะครับหนังตาน้อยๆยังสามารถทำตาสองชั้นโดยวิธีการกรีดสั้นได้ส่วนเรื่องของการกรีดยาวก็จะใช้ในกรณีที่ คนไข้เนี่ยมีปัญหาหนังตาที่ค่อนข้างเยอะหรือว่าจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเรื่องของกล้ามเนื้อตาที่อ่อนแรงร่วมด้วยนะครับ
ก็คือทำตาอย่างเดียวเนี่ยค่ะแก้ตาชั้นตาให้มันแบบเห็นชัดขึ้นแล้วก็เติมไขมัน เติมแฟตเข้าไป เมื่อวานเราทำตอนประมาณ 2 ทุ่มกว่าค่ะยังไม่ถึง24 ชั่วโมงดี คุณวิธีแก้ก็คือต้องเติมไขมันเข้าไป ก็โดยดูดไขมันจากตรงหน้าท้องของเราเนี่ยใส่เข้าไป แล้วคุณหมอชลธิศก็มาดูสุดท้ายบอกว่าเนี่ยให้เติมไขมันข้างเนี้ย4 ก้อนข้างเนี้ย2 ก้อน เพื่อให้มัน balance กันอะไรอย่างเงี้ยให้เติมให้เต็มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเนื่องจากตาเรามันไม่เท่ากัน คือด้วยความที่เราไม่อยากจะ ใช้เวลาในการรักษาตัวนานและไม่ได้อยากเห็นแผลเยอะเพราะฉะนั้นที่นี่น่ะตอบโจทย์1 2ก็คือพอดีมาถึงเนี่ยก็เจอทีมคุณหมอแบบรู้สึกได้ปรึกษาแบบครบถ้วนรอบด้านว่าเรามั่นใจได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับไม่ได้ปล่อยคนไข้ที่ให้แบบ มีความสงสัยหรือไม่มั่นใจอ่ะ เพราะฉะนั้นพอเรามั่นใจเรามั่นใจคุณหมอเราก็บอกว่าแบบเราก็มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค